ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สีมารีวิวงัว ชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ขอแยกมาหลายเดี๋ยวผมสิเปิดเป็นแบบแยกด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบอมีมาจำครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทาง บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเว่ามองขายหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่าเว่าแพงไปกับบ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับนี่ครับเอาโคมเดียวนี่ก่อน เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับแม่ก็บ่สูงหลายนะครับผู้ใดมาความสูงบอกพานนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ก็เป็นไทยแน่ๆบ้านเฮานี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ผูกล่ามได้ครับกินยาดีครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่นอายุสองเดือนนี่ครับลูกผสมบามันนี่ครับ สำหรับโคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผ่านไปครับ วันนี้เมืองโคมนี่ครับ อันนี้กับแม่ลูกผู้ งัวลูกแรกแม่ก็สูงร้อยยี่สิบบวกเนี่ยครับ ลูกไส้อายุสองเดือนสามเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นที่ ขาเป็น เป็นปุ่ม ถ้าว่านี่ก็เป็นสารสารชนิดหนึ่งแหละครับพี่น้องครับเอิ้นสารหยังผมก็ ท่านเนี่ยเรียนรู้ครับวันไหนครับพี่น้องครับแต่ว่ากับบ่มีผลหยัง ต่อการกินต่อการ เจริญเติบโตนะครับพี่น้องครับนะครับตัวยุกลางครับพี่น้องครับนี่ตัวแลนออกหน้านี่ครับพี่น้องครับนั่นตัวขาเพิ่นครับมีตำหนิหม่องเดียวนี่ครับพี่น้องครับ แม่ก็ได้ความสดครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยกันครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ อย่าผ่านไปครับ วันนี้เมืองชุดสามตัวครับพี่น้องครับ เป็นงัวสาว อายุสิบเอ็ดเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวขาวนี่ครับพี่น้องครับหางพุ่มๆเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับสูงกับบ่สูงหลายหรอกครับพี่น้องครับสูงกันนี่เมตรสิบห้าบวกนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็ตัวผู้ลูกผสมบามัน สองตัวครับอายุสามเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ กับตัวนี้ครับพี่น้องครับ สามตัวนี้ เอาไปเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ หรือท่าน สียก ทั้งสามชุดนี่ครับพี่น้องครับง้อทั้งหมดเจ็ดตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มเงื่อนครับพี่น้องครับเอาไปในราคาแชร์ ห้าหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับสุดคุ้มเกินราคาแน่นอนครับสี่ยกสี่แยกได้เหมือนนะครับพี่น้องครับ วันนี้เขาเขามาเมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สองนะครับแม่ก็เป็นไทยอีสานร้อยเอ็ดนี่นะครับพี่น้องครับ สิออกแปรไทยกลางหมดแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับแม่เปอร์เซ็นต์รุ่นทองครับพี่น้องครับ แม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องครับ ครับผูกรามได้เฮืองครับกินยาดีครับ ลูกสาวอายุสามเดือนสี่เดือนนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้มองขายเลยครับพี่น้องครับงดต่อครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันครับถ้ามันไกลกันหลายก็สองร้อยกิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องกะซอยคาน้ำมูกน้ำมันทางขอกน้ำจักน้อยครับพี่น้องครับบ่ได้คิดเป็นกิโลหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนครับนับวันก็หาหายากแล้วครับงวดราคานี่ครับพี่น้องครับ อันนี้มัน มันเหลือค้างซื้อกันไว้ ตั้งแต่โดนหรอครับพี่น้องครับซื้อในราคาที่ถูกแต่ขายในราคาที่ถูกบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงพ่อลงทุนครับเพราะว่างัวตัวละบ่ถึงหมื่น นี่ครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงยังไงก็ อัตราความเสี่ยงในการขาดทุนมันแทบบ่มีเลยครับพี่น้องครับเพราะว่างัว ออกไปด้วยนี่ก็ตัวละบ่ถึงหมื่นหรอกเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็ต้องโทรมาเด้อครับพี่น้องครับก็ในซื้อกะ เมืองชิบดีๆฟังให้เข้าใจครับพี่น้องครับ ซื้อไปแล้วสั่งไปแล้วมันสิบ่ได้มีปัญหากันครับพี่น้องครับมันสิได้บ่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายให้คิดว่าซื้อได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็จังโทรมาครับ ถ้าบ่มักบอกผ่านบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับการค้าการขายก็เข้าใจกันครับ ผู้ซื้อไปก็อยากซื้อไปในราคาที่ถูกแล้วครับพี่น้องครับอันนี้เฮา แบ่งให้ครับพี่น้องครับแบ่งให้ เพราะว่า ก็ เปิดมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ว่ามองขายแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเพราะว่าทางช่องเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับการสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามฝากอุดหนุนฝากเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮานำนะครับพี่น้องครับที่ขายงัวแบบแบ่งปันบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับอาศัยพ่อแม่พี่น้องไปนานๆครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ